สวัสดีครับ ตอนนี้เราเจอบอสใหญ่แล้วครับ ไอ้ช็อปเปอร์นะครับ ร่างนี้ด้วย อัดมันเลย เอาแล้วเค มันแล็กครับเมื่อกี้ ไอ้สัตว์ แล็ก ได้ ทำไมอีก โอ้ โอ้ ได้แล้วครับ ได้ตังค์ถึง 30,000 เลยทีเดียว คุ้มนัด ก็ขอบคุณครับ แค่นี้ครับ